Hello สวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผม Mr.morgan และก็มิสเตอร์แหลม
สวัสดีครับผม
มิสเตอร์แหลมวันนี้คุณมีกีตาร์
ครับกีตาร์คู่กายอันนี้คู่กาย
แต่ วันนี้ เรามาอยู่ที่นี่ฮะ
มาฟาร์มควายงาม
เออุดรควายงาม คุณผู้ชมครับ ผมไม่เคยมาเล่นดนตรีใน เขาเรียกอะไรนะฟาร์มไหมเนี่ย
ฟาร์มควาย ความวัวยังไม่ทัน
ความวัวยังไม่ทันหาย
ความควายมาแล้ว
อันนี้ต้องฟาร์ม
ฟาร์มควาย
ควายผมพูดยากนะ เพราะมันเป็นฟาร์มอะฟาร์มของการเลี้ยงควายอะคุณผู้ชมครับ
ฟาร์มควาย
เราไปดูควายกันดีกว่า เพราะว่า ผมแอบไปดูมาเมื่อสักครู่มันตัวใหญ่มาก ตามผมมาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
สวัสดีครับผม คุณเอ
ครับ
คุณเออ่ะคุย
เออุดรควายงามครับ
เออุดรควายงาม
ครับ
คุณเอนี่เป็นลูกแม่โจ้
ครับลูกแม่โจ้รุ่น57ครับ
57
แนะนำตัวแบบแม่โจ้เลยครับ
สัตวศาสตร์รุ่น 4 จุมพจน์พงษ์ท402ครับ
402นะ
ครับรุ่น57ครับ
สัตวศาสตร์
ใช่
สัตวศาสตร์
4 ปีหลักสูตร4 ปี
4 ปี
รุ่นที่4ครับ
สัตวศาสตร์เขาเรียนอะไรกันฮะ
ฮะ สัตวศาสตร์เหรอ ของผมนี่เรียนสัตว์เล็ก สัตว์เล็กก็คือหมู
เช่น ไก่ หมู
สัตว์ปีกคือไก่ มันจะแยกระหว่างสัตว์เล็ก กับ สัตว์ปีกตอนนั้นแยกแค่สองคณะ
ครับ
นอกนั้นถ้าเป็น2 ปีก็จะมีเป็นประมง กับโคขี้โคกระดูก
โคโน
ครับ
โคนม
<laughs>
พวกพืชผงพืชผักอะไรก็แยกย้ายกันไปนะฮะ
สัตว์ก็จะมีสุกรสัตว์ปีกแล้วก็โคนมโคเนื้อ
สุกรสัตว์ปีก ใช่
ครับ
แล้วก็แยกประมง
แต่สุกรกับสัตว์ปีกจะแยกเป็นหลักสูตร2
อันนี้
ปีกับ4 ปี
เขา58นี่58นี่ 57 เป็นรุ่นพี่เรา1
ครับ ครับ
ปี
ครับ
ตอนนี้
พี่ครับผม
นะ รุ่นพี่1 ปี
พี่
พี่เอ
พี่
เนี่ยเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยผมถามว่าพี่เอไปทำอะไรก่อนดีกว่าก่อนจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ จริงๆเนี่ย ไม่ได้มีโอกาสไปทำงานข้างนอก
ครับ
ก็คือกลับมาทำก็คือจบมาปุ๊บเนี่ยเริ่มในระหว่างเรียนเลย
ครับ
เพาะหมาขาย
เพราะอะไรนะ
เพาะลูกหมาขายส่ง
สุนัข
อ๋อ
สวนบวกหาด
อ่า
ก่อนจะเป็นหายา
เชียงใหม่นู่นนะ
สมัยนั้นใช่ก็คือสมัยเรียนเนี่ย
มาพัน ปัก
มีเงินมีทองใช้มีสร้อยให้รุ่นพี่ยืมไปคาเฟ่เนี่ย
ไอ้รุ่นพี่
ก็ขายมาทั้งนั้นเลย
คนนั้นอยู่ไหนฮะเช็คชื่อ
บริเวณนี้นั่นแหละครับ
น้อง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 
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
โอเคโอเค
ก็คือถือว่าเชียงใหม่เป็นแหล่งผลิตสัตว์เลี้ยงส่งเข้ากรุงเทพ
อืม ครับ
ก็เลยได้อาชีพตรงนั้นมาก็เลย ทำเป็นธุรกิจ คิดว่าทำธุรกิจส่วนตัวเองมาตลอด
ครับ
ก็จบมาก็กลับมาบ้านมาทำสวนกล้วยไม้สวนองุ่นทำเพชรช็อปอะไรสารพัด
นกกระจอกเทศก็เลี้ยง
นกกระจอกเทศแล้วก็ สุดท้ายก่อนจะมาเป็นควายก็คือทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ ทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ใครมาอุดรเนี่ยก็คือ
กินเตี๋ยวกัน
กดเข้ามา VT แหนมเนืองก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกินเตี๋ยวกัน
อ่า
ถ้าเข้าพันทิปก็จะติด1 ใน 10ของประเทศ
โอ้โห
คนจะรู้จักเยอะมาก
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่แม้กระทั่งต่างประเทศ
อืม ครับ
ลาวสตาร์เอยมาจากโปแลนด์เยอรมันอเมริกา มาหาเราหมด
อ่ะ
แต่โควิดตอนนี้ก็
อ๋อพอโควิดอ๋อโควิดเราก็เลิกลาวตรงนั้นไป
ด้วยสภาพ ก็คือเบรกก่อนด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจที่ของมันขึ้นราคา
ครับ
แล้วก็กลุ่มเป้าหมายมันผิดเพี้ยนไป
ครับ
เพราะหน่วยงานราชการออกมาไม่ได้เพราะเราตั้งเป้าหมายว่าจะเอาหน่วยงานราชการ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ขาจรก็คือ ตัวเติมเต็มนิดนึง
ครับผม
แต่พอมันโควิดออกมาไม่ได้
จบเลย
เราก็เบรก
อืม
ก็แต่ก็ก่อนหน้าที่จะโควิดเราก็ หันมาเลี้ยงควายอยู่แล้ว
อ่าคราวนี้เนี่ย ผมคาใจอยู่คำว่าควายงาม
ครับ
เอ๊ะทำไมต้องเป็นควายงามฮะ
ควายงามควายเนื้อ
ครับ
นัยยะก็คือเอาง่ายๆควายงามคือควายที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากควายพื้นบ้านจากควายเนื้อตลาดนัด
ครับ
ให้มันมีคุณภาพเอาว่าทางสัตว์เราก็คืออัตราการแลกเนื้อการเจริญเติบโตโครงสร้างพันธุกรรมที่ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันเหมาะที่จะเอาไว้ขยายพันธุ์เพื่อส่งต่อให้เกษตรกร
อ๋อ
หรือว่าขายพันธุกรรมไปต่างประเทศ
ครับ
มันเหมือนกับเล่นไก่
ไก่งะสวยงามปลาสวยงาม
สวยงามไก่ชนก็ต่างหากถูกต้องเราจะคัดเอาลักษณะเด่น
อืม
มา
ครับ
ให้เป็นข้อดีเพื่อเอามาเป็นบรรทัดฐาน มาประกวดคือการคัดสายพันธุ์ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือการถ่ายทอดพันธุกรรม
ครับ
อันนั้นนะคือตัวที่ดีที่สุด
นี่คือที่มาของควายงาม
ใช่ครับ
ทำไมเลือกควายล่ะทำไมไม่เลือกวัวเลือกอย่างอื่น
เพราะทุกอย่างเลี้ยงมาหมดแล้ว
เลี้ยง
โอ
ก้วางแล้วก็จระเข้อะไรเลี้ยง
คือจริงๆแล้วเนี่ยควายเนี่ย
เลี้ยงจระเข้ ไม่ได้เลี้ยง
บัวก็เลี้ยงมาแล้ว
อ่า
ทำไมถึงเลี้ยงแต่ก่อนกลับมาอยู่แล้วมันรกแต่ก่อนเคยเลี้ยงวัวนมพอ
ครับ ตรงนี้คือที่บ้านเราอยู่แล้วไหม
ใช่ครับบ้านเรา
อ๋อ
ก่อนที่จะไปเรียนที่แม่โจ้นี่จะทำ วัวนม พอเลี้ยงวัวนมแล้วเราไม่อยู่ไม่มีคนดูแลอะไรนี่ ก็เบรกไปแล้วก็มันรกร้าง
ครับ
ก็เลยมองว่าเราจะหาอะไรอ่ะ มาบุกเบิก
ครับ
ก็เลยมาทำโครงสร้างทำนู่นทำนี่มันก็มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายก็หมดเยอะ
อืม
เฮ้ยเราจะไปซื้อควายเนื้อมา ตัวละ2-3 หมื่นแล้วมาขายกำไรหลักพันคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ครับ
มันคงไม่ใช่เวเราแล้วก็เลยศึกษาอีกขั้นตอนหนึ่งคือเรื่องการ
อืม
พัฒนาควายงาม ก็เริ่มมีกลุ่มเล่นแล้วเอ้ยหนึ่งไม่มีการนำไปเชือดนำไปแปรรูปต่างๆมันเป็นการคงอนุรักษ์แล้วในห้วงเมื่อ6
อืม อ๋อ
ปีที่แล้วอ่ะ ควายไทยอ่ะ มีไม่ถึงล้านตัวประมาณ 3-4 แสนตัว
เออเพราะตอนนั้นเหมือนว่ากำลังจะสูญพันธุ์กำลังจะลดลงใช่ไหม
ถูก เพราะทางใต้ก็จะมีควายน้ำมันจะมุดใช่มันจะมุดกินพวกผักพืชสาหร่ายใต้น้ำ
ควายน้ำที่ทะเลน้อยเนี่ย ครับครับ
แต่ถ้าควายพวกนี้เขาเรียกว่ากระบือปัก กระบือปัก
กระบือปัก
กระบือปักเนี่ยก็คือพวกเนี้ยนอนปักนอนโคน
อ๋อปลัก
อ๋อนิยามใช่ปลักเนี่ยครับ
ปลักอ๋อ
ภาษาอีสานเรียกบวก
ใช่ คิดบวกครับก็คือคิดถึงปลัก
คิดถึงปลักนะ
ใช่ใช่ <coughs> ก็เลยหันมาเลี้ยงแล้วก็ เริ่มต้นจาก เงินกู้
อืม
1,500,000 บาท
ไปกู้มา 1,500,000 บาท
เป็นเงินโอดีเอาดึงโอดีออกมา
อ่า
โอดีออกมา
เอาแล้ว
แล้วก็มาเลี้ยงมาซื้อหมดควายหมดไป1.2 ล้าน แล้วก็ทำโรงเรือนหมด200,000
อ่ะ จบ
ที่เหลือก็เอาไว้หมุนปรากฏว่า เริ่มควายเข้าคอกวันที่21 ธันวาปี59เริ่มเลี้ยงมาก็คือสตาร์ทก็คือปี 60ปีแรกขายควายได้520,000
ครับ ควายที่เราไปซื้อมา ซื้อควายแบบนี้มาเลยไหม
ใช่ซื้อควายที่มีลักษณะสูงใหญ่กว่าควายบ้านควายตลาดนัดคือพวกนี้เขาจะมีพวกที่เขาเลี้ยงควายที่ชอบเลี้ยงควาย
เป็นพันธุ์ อืม
เขาเหมือนชาวบ้านที่พัฒนาเขาจะไปหาพ่อใหญ่ๆบ้านนั้นบ้านนี้เอามาผสมแล้วก็ มีการเวียนพ่อพันธุ์ออกไปมันก็เลยเกิดการ
พัฒนา
พัฒนา
อืมเดี๋ยวนะอย่างควายเนี่ยอย่างวัวเนี่ยเราจะได้ยินว่าพันธุ์อเมริกันบราหมันอะไรเงี้ยแล้วควายเนี่ยมันมีพันธุ์ของมันนะเนี่ยไอ้เจ้า
ฮะ ครับ เขาก็เรียกว่าควายไทยแท้ควายไทยที่มีลักษณะแบบเนี้ยมีที่เดียวในโลก
เอาจริงเหรอ
ครับควายมีหลายสายพันธุ์แต่ควายไทยมีที่เดียวในโลก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องมองเรื่องการตลาดเนี่ยอย่างวัวเนี่ยทำไมราคามันลง คุณมีทุนมีทรัพย์คุณบินไปอเมริกาออสเตรเลียอะไรก็แล้วแต่คุณสั่งเข้ามา
อ่า วัว
ราคามันจะไม่นิ่ง แต่ควายไม่มีที่ใดในโลกมีแค่เมืองไทยที่เดียวเพราะฉะนั้นเรื่องตลาดที่มันจะเหมือนวัวหูวัวบามันเนี่ยน้อย
มีที่นี่ อืมควายเนี่ย
น้อย ครับ
ตัวมันใหญ่มากเลยอะ
ฮะ
นี่เราได้รับการผสมพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อา
หรือว่ามันเป็น่แบบนี้อยู่แล้ว
ขั้นตอนของเราเลือกเนี่ยเราจะไปเลือกควายเหล่ามาก็คือทางอุทัยเขายังมีการโครงเหล่าคือ เลี้ยงมาตั้งแต่20-30 ปี โดยที่2 ปีเขาจะเวียนเอาพ่อพันธุ์ออกไปตัวหนึ่งเขาจะมีการพัฒนาไม่ให้มีการเลือดชิด
เลือดชิด
ครับ
แต่ทางอีสานเนี่ย เลี้ยงเป็นร้อยจริง
ก็เลี้ยงเลือดชิด
พ่อแม่ลูกผสมกันแล้วจากตัวโตมันเล็กลงเล็กลง
อ๋อ
บางคอกเนี่ยที่เขาคัดพิเศษหน่อยเขาก็จะมีการเวียนหรือว่าผสมไปตลาดนัดไปซื้อพ่อพันธุ์มาพวกนี้จะคงลักษณะโครงสร้างสูงใหญ่
ครับ
<coughs> แต่ทางอุทัยเนี่ย เขาจะคงอนุรักษ์ในการเลี้ยงควาย
อืม
อุทัยนครสวรรค์เยอะเพราะฉะนั้นควายฝั่งนู้นเนี่ยบางตัวเขาจะเอาไปผูกไว้เพื่อให้ควายป่าห้วยขาแข้งมาผสม
ครับ อื
มันก็เลยมีเลือดควายป่า
ม
แล้วทำให้โครงสร้างที่มีความแตกต่างกับควายบ้านเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะความได้เปรียบของที่นู่นเขาจะมีลักษณะโครงสร้างสูงใหญ่
เออ
แต่ไม่เจ้าเนื้อเจ้าหนังเหมือนบ้านเรา
เออเนี่ย
ฮะ
ไอเนี่ยนี่มันเป็นควายไทยแท้ๆผสมอะไรยังไงไหมเนี่ย
ควายไทยแท้ควายเผือกเนี่ยเขาเรียกว่าควายที่มีลักษณะ เม็ดสีที่แตกต่างถ้าคนของคนเราก็คือถ้าเราจะมองก็คือมันเป็นยีนด้อย
เออ
เป็นยีนด้อยแต่ทุกวันนี้ มูลค่าทางตลาดมันค่อนข้างมหาศาลมันไม่มีคำว่าด้อยเขาจะเปลี่ยนจากด้อยเป็น
เออ
มงคล
เออเป็นอย่างนั้นไป
ใช่ใครไม่มีคอกนี่ถือว่าไม่มีพญาควายในคอกไม่มีสิ่งที่เป็นมงคล
เออ เออ
เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เยี่ยม
ซึ่ง การเลี้ยงดูเหมือนกันทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเพียงแต่ว่าควายเผือกมีจำนวนน้อยคนมานิยมช้าในการพัฒนา สู้กับควายดำมันเลยช้าไปนิดนึง
แล้วถ้าลูกออกมาก็จะเป็นเผือกเหมือนกัน
ดำดำออกเผือกก็ได้ดำเผือกออกได้ทั้งดำทั้งเผือก
อืม
เผือกเผือกออกดำก็มี
นี่ ควายเนี่ยที่เลี้ยงที่คอกเนี่ยไม่มีการแบบเอาไปกินอ่ะ
ฮะ ครับ ไม่มี100%
อันนี้คือเลี้ยงเพื่อคนซื้อไป
อย่างตัวเนี้ย
ให้สวยงามอย่างนั้นแหละ
ที่กำลังคุยราคากันอยู่จีบกันอยู่ก็ตัวนี้เปิดไว้ที่650,000
ตัวไหนฮะตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กครับ อยู่ในช่วงเจรจากันอยู่
คุณผู้ชม อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุจะ4 เดือนละ
4 เดือน600,000
วันที่19นี่ครบ4 เดือน เนี่ยคือการพัฒนาการพ่อพันธุ์การต่อยอด พันธุกรรมควายที่มีลักษณะเด่นมาใส่กันเนี่ยเราก็จะได้ รุ่นลูกรุ่นหลานที่มีการพัฒนาสูงใหญ่ขึ้น
มันกินไอ้ฟางนี่เหรอ
อันนี้ช่วงนี้มันหน้าแล้งอาหารหลักก็คือจะมีฟางมีข้าวโพดสับ
ครับ
ก็จะมีเสริมอาหารข้นแล้วก็ ลำฝุ่นข้าวโพด
อืม
แล้วแต่ช่วงอายุแล้วแต่การเลี้ยงอย่างนี้เลี้ยงลูกอาจจะ เน้นเรื่องอาหารหมัก
ยังกินนมอยู่ไหมฮะ
จะทานนมถึงประมาณ9 ถึง 12 เดือน
ครับ
ยังกินนมอยู่ฮะยังกินนม
แล้วควายนี่เราออกนอกคอกไปเดินเล่นอะไรไหมฮะไม่
ช่วงเช้าปลุก6 โมงเช้าปุ๊บเปิดเขาจะลงน้ำ
เอ้า ลงไปนู่นเหรอ
ไปขับถ่ายไปปัสสาวะแช่น้ำทำความสะอาดเสร็จเขาจะเดินออกไปแท่เล็ม ประมาณ10 โมงปุ๊บเขาจะเข้ามาลงน้ำขับถ่ายทำความสะอาดแล้วเขาจะเดินเข้าคอกของใครของมัน
เขารู้ตัวเลยเหรอ่ะ
รู้ตัวครับ ขับถ่ายปัสสาวะก็จะเป็นมุมไงตรงนี้จะถ่ายตรงนี้ก็ถ่ายตรงนี้ทุกวัน
เราสอนมันเหรอฮะ
เขาเป็นพฤติกรรมของเขา
พฤติกรรมของควายเป็นยังไง
เป็นพฤติกรรมไม่เหมือนวัวครับวัวเรี่ยราด
เหรอ อ่า
คือเปิดคอกเนี่ยถ้าเรามีหลักเนี่ย10 หลักเนี่ยเขาจะไปยืนตามหลักรอให้เราผูก อันนี้คือ
โอ้
คุณสมบัติพิเศษ
นี่
ที่สัตว์อื่นไม่มีควายมี
ผมเพิ่งรู้เลยที่เขาด่าว่าโง่เหมือนควายอ่ะว่ามันไม่จริงแล้วเนี่ย
ฮะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นสวัสดี
เออ
คือควายเป็นสัตว์สังคมที่ค่อนข้างเรียงลำดับและมีระเบียบ
อ๋อ
แล้วก็ รู้ความ อย่างสมัยก่อน มีการทำนาแล้วมันจะไปกินข้าวตามคันนาเนี่ยตัวไหนที่โดนฝึกมันจะเริ่มเล็มจะไม่ยุ่งกับนาข้าว
รู้อีก
รู้อีกเหมือนเวลาเขาไถนาเนี่ยเขาบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันรู้ความไง
อ่า ใช่
แต่วัวเนี่ยน้อยที่จะหารู้ความอย่างนี้น้อยครับน้อย
อืมฉะนั้นถ้าเกิดมีใครด่าเราว่าไอ้ควายเนี่ย
จงภูมิใจ
<laughs> วันนี้คุณผู้ชมครับนี่แค่เริ่มต้นนะ intro สำหรับข้อแรกอยู่เลยเรายังมีอีกเยอะตามเรามาฮะคุณผู้ชมครับ
ฮะ ครับ ครับ เชิญครับ